ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้เสนอคำว่าพ่อออกครับ พ่อออก เขียนพ่อพานไม้เอกออ่าง ออ่างออ่างกอไก่ครับร่วมกันแล้วอ่านว่าพ่อออก พ่อออก มีสองความหมายครับอ่าสามความหมายความหมายแรกเนี่ยเป็นคำนามครับหมายถึงผู้ชายที่ให้กำเนิดแก่บุตรครับเอิ้นพ่อออก อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ชายที่เพิ่นอุปถัมภ์ บำรุงพระหรือว่าเณร ด้วยปัจจัยสี่พระเณรจะเอิ้น พ่อผู้นี้เอิ้นว่าพ่อออกครับเพราะว่าเลี้ยงขึ้นกันกับลูกที่เกิดกับเจ้าของเองนี่นะครับก็เลยเอิ้นว่าพ่อออกว่าซั่นครับ พ่อออกฝากตอนพี่น้องเป็นคำอีสานคำแรกครับความหมายแรกความหมายที่สองก็คือโยมผู้ชายนั่นเองนะครับ โยมผู้ชายที่อุปถาก ที่เบิ่งแย่งเรื่องของพระพุทธศาสนาไปวัดไปจังหันไปเพลใส่บาตรจังซี่นะครับพ่อออกก็คือผู้ชายที่อุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์สามเณรนั่นเองนะครับเป็นคำอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาไปที่พญาภาสิทธิ์